สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้พ่อแอร์กับมาเที่ยวน้ำพีดอีกพี่น้องเอ้ย ให้แม่จีดถ่ายให้เบิ่ง มีน้ำตกตาดนี่
ไอ้มก สวัสดีเลยแม่ สวัสดีป้าลุง อันนี้คือน้ำพีดเด้อ ด่านเป็นขันเป็นหยัง น้ำต้นตาลงามๆ เด้อพี่น้อง เส้นทางแม่จีดสิไปติดจักจั่นเด้อ แต่บ่ทันได้ฮอด สิถ่ายวิวถ่ายภาพสวยๆ เก็บภาพสวยๆ งามๆ ให้เอฟซี ให้พี่ให้น้องหมดสุขุสุคนเห็นนะ อันนี้คือน้ำเทินเด้อพี่น้อง น้ำเทินไหลลงมานี่ ภายหลังที่แม่จีดกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ ก็มาฮอดขันนี่ก็สิถ่ายจักเล็กจักน้อย บ่ถ่ายหลวงถ่ายหลายดอกพี่น้อง เพราะว่าให้เอฟซีเบิ่งว่ามันงามบ่ ธรรมชาติบ้านแม่จีด ก็สิถ่ายรอบๆ เพิ่น แล้วก็สิไปถ่ายวังสองพี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือป้อมยาม เขาเจ้ายามน้ำบ่ให้คนลงเด้อพี่น้องเด้อ ไปๆ แม่จีดสิพาไปเบิ่งวังสองพี่น้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นบ่ปล่อยน้ำมาเนาะ น้ำมันแห้งก็สิแห้งลง สำใดติดตามไปนำกันจ้า วันนี้แม่จีดก็ย่างมาฮอดวังสองพี่น้องเด้อพี่น้อง แปวสองพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้น้ำแห้งเด้อ เพิ่นแห้งเด้อพี่น้อง แต่ว่าบกลง ถ้าเขาบ่ปล่อยน้ำมา ถ้าเขาปล่อยน้ำเทินลงมาแฮงๆ นี่ น้ำมันก็สิยื่งแล้วก็สิแหย่เข้ามาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งแปวน้ำนำกันนะพี่น้อง แปวมีสองแปว ฮ้องสองพี่น้องเด้อพี่น้อง อันนี้คือแปวใหญ่ นี่คือเอื้อยเด้อพี่น้องเด้อ วังบ้านแม่จีดนี่ใส กินก็ได้เด้อน้ำอันนี้ค่ะ ปลอดสารพิษอีกทั้งด้วย น้ำออกจากธรรมชาติเด้อพี่น้อง บุยบุยบุยออกมาพี่น้องเห็นบ่ อุ้ย ออกแฮงอีหลี เกิดธรรมชาติเด้อบ่อนั่นนี่ สองแปวเด้ ให้หมกเลย ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเด้อจ้า เป็นจังใดพี่น้อง วังแปวน้ำออกเห็นบ่ บุยบุยออกป้า สามบ่ฮูออกเลยพี่น้อง นี่ น้ำนี่ใส เห็นขี้ดินเลย หากแต่เลิกเด้อ ลงไปหั้นท่วมหัวผู้ใดพี่น้องเอ้ย แนมเห็นใสๆ นี่เด้อ บ่แม่นว่าเห็นขี้ดินไปซี่ละคือตื้น บ่แม่นเด้อ น้ำนี่ใสงามสะอาดเด้อ น้ำออกมาแต่พื้นดินผู้ใดพี่น้องเอ้ย เป็นแปวออกมาก็ฮ้องแปวสองพี่น้อง ไทบ้านนาเกี้ยวเพิ่นก็มาเอาน้ำอยู่นี่แหละ เมือใช้เมืออยู่เมือกินเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าน้ำดื่มของอัน น้ำดื่มที่ว่าเขาเจ้าขายส่งขาย เขาบ่ได้เข้ามาเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าเขาเข้ามาฮอดบางทีเพิ่นก็อาจสิซื้อน้ำตัวนั้นกิน แต่ว่ากินตัวนี้ง่ายกว่า บ่ได้เสียเงินพี่น้อง ใส่รถไถเอากระตุกเอากระทุยมาขนขึ้นดูดขึ้นเลย ใส่รถไถเมือกินสบายเด้อพี่น้อง อันนี้แปวทางก็ลงไปแบบนี้นะพี่น้อง จีดก็สิถ่ายให้เบิ่งในนี่ พี่น้องเห็นบ่ อยู่หั้นก็มีแปวหนึ่งออกมาอีก ในอันกกไม้ ในฮ่มไม้ อันมีแปวตัวหนึ่งอีกมาเด้อ บุยบุยบุยออกมาอยู่น้ำ พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ ถือว่ามีน้ำออกมาแบบซี่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำบ่แห้งเด้ออยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำบ่เคยแห้ง ถึงสิแล้งสิหยังก็ประมาณนี้เด้อพี่น้อง เดือน 4 เดือน 5 มุก ยับขึ้นมามุก บ่ขึ้นบ่ลงมุก ขึ้นมา ขึ้นมา ไป ไป ขึ้น ไปหาติดจักจั่นต่อบัดนี้ เพิ่นก็สิไหลตกลงไปใส่ห้วย ใส่น้ำพีด น้ำเทิน 2 เด้อพี่น้อง อันคูอันห้วยพีดเนาะ ห้วยพีด น้ำตกใส่กันกับน้ำเทิน 2 ปาก นี่ปากตัวเพิ่นไหลตกเด้อพี่น้องเด้อ สองพีด อันนี้คือขัวพีด ขัวที่ 2 เด้อพี่น้อง แม่นจริงๆ ไปแล้ว เสียงที่ขัวที่ 2 เด้อพี่น้องเด้อ กี่สิถ่ายให้เบิ่งนำเด้อ ธรรมชาติก็แบบนี้เด้อ อยากลมหน่อยหนึ่ง แฮงๆ เด้อพี่น้อง เด้อพี่น้อง แม่จีดก็ย่างตามขัวนี่แหละจ้ะเด้อ อันนี้คือขัวที่ 2 นะจ้า ย่างไปเรื่อยเลย พ่อแอกับไข่มุกขี่รถไปก่อน ไปจอดอยู่ทางหน้า ถ้าแม่จีด จีดลงถ่ายคลิปให้เอฟซีเบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้อง ติดจักจั่นก็ออกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แม่จีดก็ได้ออกมาแล้ว มาหน่วยนี้ สิว่าข่าวดีบ่หรือสิข่าวร้ายก็ยังบ่ฮู้จักเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตอนไปน่ะแม่จีดจกโทรศัพท์ออกถ่ายคลิปเนาะจ้ะ ออกถ่ายคลิปไปวางเสียมเมี้ยน ไปลมมาแฮงๆ ในขัวที่ 2 เด้อพี่น้องเด้อ ลมพัดเอาเสียมแม่จีดตกลงน้ำพีดสายนี่แหละ ตกลงกลางน้ำเลย ปะเลย แม่จีดปะไป แล้วก็ไปเลาะเบิ่งว่าสิหาหน่อไม้ บ่มีเสียมหาบ่ได้ เลยเลาะติดจักจั่นเด้อพี่น้อง จักจั่นก็สิได้ประมาณ ให้เอฟซีเห็นนั่นแหละ บัดตอนนี้ออกมาแล้ว บัดไปวางกะต่าเมี้ยนกับขากล้องเลยพี่น้อง กล้องถ่ายโทรศัพท์ ลืมปะเมี้ยนอยู่เหง้าไม้พู้น ให้พ่อแอไปเบิ่งว่าสิยังบ่ หรือว่าคนสิเอาแล้วก็ติดตามถ้าฟังข่าวเด้อ แม่จีดมามื้อนี้ สิว่าข่าวดีก็บ่ฮู้ สิว่าข่าวร้ายก็บ่ฮู้เด้อ อันนี้ธรรมชาติถ่ายวิว สายน้ำพีด นี่คือทางเมือบ้านแม่จีดเด้อจ้า ทางเมือบ้านอันนี้พี่น้องเอ้ย ທາງເມືອບ້ານ ອັນນີ້ທາງໄປຫາຢູ່ຫາກິນ ທາງໄປນ້ຳພາດ ຜາພຸ້ນແຫຼະ ຜາເບື້ອງໜ້າພຸ້ນແຫຼະ ຄືນ້ຳພາດ ບ່ອນແມ່ຈີດເຄີຍໄປຖ່າຍຄລິບໃຫ້ເບິ່ງວ່າງົມກີ້ງົມຫອຍນະເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພໍ່ແອກໍນຳໄປພຸ້ນແຫຼະ ໄປເບິ່ງວ່າຊິຍັງບໍ່ ຢ້ານແຕ່ຄົນເອົາປະມ້ຽນແຄມທາງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໄດ້ຄືນບໍ່ ຖ້າບໍ່ມີຂາກ້ອງກໍລຳບາກໜ້ອຍໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແມ່ຈີດກໍຖ່າຍ ຊິນັ່ງຖ້າພໍ່ແອຢູ່ນີ້ ບໍ່ໄດ້ໄປນຳ ໃຫ້ໄຂ່ມຸກໄປນຳພໍ່ແອເດີພີ່ນ້ອງ. ແມ່ຈີດນັ່ງຄອຍຖ້າທາງ ຖ່າຍນ້ຳໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ ຖ່າຍທຳມະຊາດບັນຍາກາດ. ຫາສຽງຈັກຈັ່ນກໍຮ້ອງ ບາດຮ້ອງ ບາດເວລາເຮົາໄປຮອດແລ້ວບໍ່ຮ້ອງເດີພີ່ນ້ອງ. ມານັ່ງໃກ້ໆ ໄດ້ສຽງຮ້ອງແຊວໆ ຈັກຮ້ອງຢູ່ຫວ່າງໃດ ຮ້ອງຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄລິບນີ້ແມ່ຈີດຊິໄດ້ລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຖ້າຟັງຄລິບໜ້າເດີຂ່າວ ຄລິບໜ້າແມ່ຈີດຈັ່ງຊິໃຫ້ຂ່າວເດີ. ຄລິບນີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາ ລາໄປກ່ອນເດີຈ້າ. ຝາກຕິດຕາມຄລິບໜ້າ. ຂອບໃຈທຸກໄລທຸກຄອມເມັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ໃຫ້ຄວາມເຂົ້າມາຊົມສະໜັບສະໜູນຊ່ອງແມ່ຈີດພໍ່ແອເດີຈ້າ. ລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແອກະຕິດຈັກຈັ່ນເດີພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໄດ້ແລ້ວກໍໄຂ່ມຸກ ຮ້ອງແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ ບາດເພິ່ນຮ້ອງ ລົມຢູ່ຮ້ອງ ຮ້ອງເປັນບາດເປັນຊ່ວງເດີພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ຍິນສຽງຈັກຈັ່ນມາຮ້ອງແຊວໆເດີ ຢູ່ໃນງ່າຕົວນັ້ນກໍບໍ່ເຖິງຊ້ຳເນາະ. ເສີຍໆ ຫຼານເຫັນ ໄປ ເຮີ້ຍ ໄປ ໃນໄທກໍມີ ໃນເສີຍ ໃນໄທ ໃນໄທ ນີ້ເດ້ ໃນໄມ້ລຳນີ້ ນີ້ ເພາະ ຕົວນັ້ນກໍແມ່ນ ຕົວນ້ອຍເກເດນະກໍແມ່ນ ເອີ ໄປແລ້ວ ນີ້ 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 ໄມ້ຕົວຕາຍນີ້ຕິ ຕົວນ້ອຍນີ້ ນັ້ນລະ ຫັ້ນ ໄປແລ້ວ ລັກແທ້. ໄຂ່ມຸກເຫັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພໍ່ເຖົ້າບໍ່ເຫັນ ພໍ່ຕາບໍ່ດີເດ້ ຕົ້ນນີ້ ພໍ່ເຖົ້າເອີຍ. ນີ້ໆ ເອີ ນະ ເຖິງໄມ້ເຈົ້າເຂົ້າໄປຫັ້ນລະ ນັ້ນລະ ອ້າວ ໄປອີກລະ ໂອ້ຍ ເຮົາບໍ່ຖືກ
ມັນກະບໍ່
ໄມ້ໃສ່ລູກ ແມ່ເຖົ້າກໍເຫຼື້ອມຕາໄດ້ ເທິງໆ ເຫຼື້ອມຕາບໍ່ເຫັນເດີພີ່ນ້ອງ. ຕິດຈັກຈັ່ນເດີພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ບໍ່ ລຸ້ນໄປນຳກັນເດີຈ້າ. ໂອ້ຍ ໄປຊ້ຳ ມັນຕ່ຳ ລັກແທ້ເນາະ ໂອ້ຍ.
ได้บ่
ได้
อยากลักเด้อพี่น้องเอ้ย มันบ่แดดบ่กล้า มันอยากลัก หนึ่งมากะคนกวนแล้วมันอยากแห่เด้อพี่น้องเด้อ ภาษาแม่จีดให้ ได้เลยพี่น้อง ไข่มุกกะปิด เอาใส่ถุงยางเลยเด้อจ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่จีดพ่อแอร์นี่ด้วยจ้า แล้วก็ฝากช่องสาวนุกสาวคำม่วนนี่ด้วยจ้า สวัสดี
ช่องแม่เพิ่นเด้อพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า บ๊ายบาย